ปฏิจจสมุปบาทท่องกันได้หรือยังเอ่ย บทนี้เป็นบทที่พระศาสดา ทรงสัจจยะด้วยพระองค์เอง อันนี้ทุกเสาร์อาทิตย์อาตมาก็พา ญาติโยมที่มา ที่วัดก็ ท่องกันเพื่อให้เกิดความคล่องปากขึ้นใจ เพื่อให้ ช่วงที่ เป็นมรณกาเลของแต่ละคนเนี่ยเขาได้นำไป พิจารณาบทแห่งธรรมนี้ได้ ผู้ที่ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันควร พระศาสดาบอกสังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น สังโยชน์ห้าที่สิ้นแล้วถ้าใครสิ้นแล้วจะได้ความเป็นอรหันต์ ดังนั้นพยายามไป ฝึก สาธยาย บทนี้นะให้ พยายามคล่องปากขึ้นใจ ในส่วนสั้นๆสี่บรรทัดนี้ เรา ให้คล่องสี่บรรทัดนี้ก็ได้คืออิทัปปัจจยตา อิมัสมิงสติทังโหติเนี่ยเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป แค่สี่บรรทัดนี้ก็ได้ผลแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่า โสดาบันเนี่ยจะพิจารณาอยู่ในกรอบของ สี่บรรทัดเนี่ย เขาจะพิจารณาว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิด เพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรก็คือ <coughs> พระองค์จะชี้มาที่ อายตนะ นะคือองค์ประกอบของความเป็นเรา เพื่อให้เราเข้าใจตัวเรา ว่า เช่น เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ สลายตนะก็คือ อายตนะภายในหกภายนอกหก ที่พระองค์แจกแจงไว้ในสลายตนะวิภังค์สลายตนะอย่างละเอียด ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรามี กระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นี่อายตนะภายนอก ธรรมารมณ์ เพราะมี อายตนะภายในหกภายนอกหกเนี่ยจึงมีผัสสะ จริงไหม เป็นสัจจะความจริง สลายตนะจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุ และผัสสะจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ จะมีตากระทบรูปต้องมีตามีรูปต้องมีสองธาตุก่อน ถึงมาบรรจบกระทบกันได้ และต้องมีวิญญาณ คือกริยาที่รู้แจ้ง ไปรู้แจ้งในคลองของจักขุ ตาเห็นรูปเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับพวกกล้องถ่ายรูป แต่ใจเนี่ยมันบอกสวยไม่สวย ใครจะบอกดีงามสวยไม่สวยเนี่ยมันใจตามันบอกไม่ได้จริงไหม นั่นแหละ ดังนั้นนี่คือสามองค์ประกอบ ต้องมีใจไปสู่คลองแห่ง จักขุโสตะคานะชิวหา นะไล่ไปถึงธรรมอารมณ์